ก็ถือว่าเป็นวันที่ ขัดเกลาจิตใจ ให้มา เห็นตามความเป็นจริง ว่าชีวิตเรา ผ่านไป ทุกปีทุกเดือนทุกวัน ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ที่จะดูแล้ว เกิดความมั่นคง ที่จะสามารถยึดติด เอาเป็นที่คุ้มครอง ป้องกัน ความเสื่อมสลายพังทลายไปได้ นั้นวันพระจึงเป็นวันที่ กลับมาปรงสลดสังเวช ทำอะไรไป คิดอะไรไปพูดอะไรไป ที่เป็นสิ่งที่ อกุศล เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความเสียหาย เป็นเพื่อไปเพื่อความ รักตัวเอง เป็นไปเพื่อการสร้างภพภูมิ นั่นก็เป็นผู้ที่ ขาดสติ ขาดปัญญา เรา จะต้องพยายามพัฒนาตน เป็นผู้ชนะความรักตัวเอง เป็นผู้ชนะความ ห่วง หวง และก็เห็นแต่ความสุขของตัวเอง หากว่าเราหลงลืมครั้งใดคราใด มันก็จะกลายเป็นเข้าไปยึดมั่นถือมั่น อุปทาน ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ก็คือยึดเข้าไปใน กายและใจของเราเพราะฉะนั้น นี่ก็คือสิ่งที่เรา จะต้องพยายามขัดเกลาตลอดเวลา ความละเอียดมากขึ้นมากขึ้นจากสภาวะธรรม เป็นเหมือนการเดินทางเข้าไปสู่พระนิพพานใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เพราะอะไร เพราะถ้าเผื่อเราเป็นคนหยาบ ทำอะไรก็ได้คิดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ และไม่ระมัดระวัง กิเลสของเราที่อยากจะเป็นผู้มีความเก่งกาจ กิเลสของเราผู้ กำลังหลอกตัวเองว่าจะมีความหมาย ก็จะกลายเป็นการสร้างกรรมให้กับตนเอง เพราะฉะนั้น พระนิพพาน ที่กำลังจะเดินทางไปนั้น จะต้องมีสติตลอดเวลา ระลึกถึง ประโยชน์สูงสุด ที่เรา จะได้รับก็คือพ้นทุกข์ ที่มีค่ามหาศาล การที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดรับของมีค่ามหาศาลนั้น เราก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวัง เป็นผู้คอย ที่จะดูแลเอาใจใส่ ความพลั้งเผลอของจิตใจ ที่จะหลงเข้าไปเสพอารมณ์แห่ง โลกธรรมทั้งแปด เรา อยู่กันบนโลกใบนี้ถ้าขาดสติเมื่อไหร่ก็จะไปมีความรู้สึกที่อยากจะหา สรรเสริญหาความสุขหาลาภหายศ หาความ สบาย ตัวสบายใจ หาความสุขไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเรา พลาดพลั้งเผลอไผลโลกธรรมแปดซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เรา หลงไหลเข้าไปในความละเอียด เราอาจจะไม่หลงไหลในเงินทอง เราอาจจะไม่หลงไหลในข้าวของในผู้คน แต่เราก็หลงไหลในชื่อเสียงในความภาคภูมิใจในความสำเร็จในความสุขในการสรรเสริญใน การที่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงมาเคารพศรัทธาบูชาเรา นั่นก็แปลว่ากิเลสอีกประเภทหนึ่งที่ละเอียดขึ้นไปที่มองไม่เห็นจับไม่ได้ แต่มีอยู่ในใจเรา นั้นพระพุทธองค์จึงให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นผู้กำจัดอาสวะกิเลสไม่ว่าจะจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ต้องเห็นว่าเป็นศัตรูอันยิ่งใหญ่ นักบวชทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระ อุบาสกอุบาสิกา เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะถูกตัว มานะถูกตัว แห่งความยึดมั่นถือมั่น แห่งความรู้สึกแห่งการ ภาคภูมิใจ มันก็จะกลายเป็นความเข้าไปยึดมั่นในความละเอียดซึ่งก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถเห็นความเป็นจริงไปได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องคิดพิจารณาไม่ให้เกิดกรรม เพราะถ้ายังทำอะไรที่เป็นกรรมคุณก็จะไปพระนิพพานไม่ได้เพราะจะต้องกลับมาใช้กรรมก่อน เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเป็นอริยะจึงต้องระมัดระวัง การที่มนุษย์ทั้งหลายบาง คน อาจจะต้องประสบกับภาวะสภาวะแห่งความทุกข์ทรมาน ก็เป็นไปเพื่อจะได้เข้าไปถึงความเป็นจริงว่าชีวิตของมนุษย์ไม่มีความสุข อย่างใดเลย มันมีแต่ความทุกข์และถ้าใครเข้าไปพิจารณาความทุกข์จริงๆนั้น ก็จะได้เห็นจะได้มีความรู้สึกแห่งความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดจะมีความรู้สึกแห่งความ สังเวชปลงสลดความเป็นคนของตนเองว่าในการเกิดมาเป็นคนนั้นไม่ได้มีสาระไม่ได้มีแก่นสารใดๆเลยมีแต่การเล่าร้อน ไล่ล่าหาความสุขตลอดเวลา แล้วก็เป็นไปด้วยความผิดหวังพลาดพลั้งพลัดพรากไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังหลงไหลในความสุขทั้งหมดทั้งสิ้นหรือทำให้คนอื่นหลงไหลในความสุขก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องมาชดใช้ สิ่งที่ได้กระทำไปพระพุทธองค์จึงตรัสให้ทุกคนนั้นอยู่ในความ มีสติไม่ประมาทจะต้องเป็นคนคอยระมัดระวังทุกการกระทำเพราะเรานั้นถ้าพลาดพลั้งเผลอไผลก็กลายเป็นสร้างภพสร้างชาติเมื่อสร้างภพสร้างชาติเราก็จะต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายดังนั้นเรามีสติเราก็จะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่าง คนได้รับความทุกข์ก็อาจจะเป็นเพราะสภาวะธรรมคนได้รับความสุขก็จะเป็นเพราะสภาวะธรรมจะสุขจะทุกข์นั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำใจให้เป็นกลางให้อยู่ในลักษณะของความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าถ้าใครก็ตามที่มีทุกข์แล้วก็เข้าไปพิจารณาปรุงสลดสังเวชก็ถือว่าเขาเอาความทุกข์นั้นมาทำประโยชน์ให้เกิดปัญญาแต่ถ้าเผื่อเอา ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นกลับเป็น ความรู้สึกแห่งความส้อยเศร้าหงอยเหงาทุกข์ทรมานใจโกรธแค้นมีความรู้สึกอึดอัดทุกข์ ใจทุกข์กายนั่นก็แปลว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นมานั้นกลับมาทำให้เกิดทุกข์ซ้ำเพิ่มขึ้นไปอีกแทนที่จะเอาทุกข์มาเปลี่ยนมาเป็นปัญญาเปลี่ยนไปเพื่อจะทำให้เกิดความสุขกลับเอาทุกข์นั้นมาเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองอีกเพราะฉะนั้นคนที่ขาดปัญญาก็จึงเพิ่มทุกข์ขึ้นทุกครั้งทุกคราที่มีความทุกข์เราจึงต้องเป็นคนพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีปัญญาเมื่อทุกข์เกิดขึ้นก็พิจารณาตามความเป็นจริงไปว่า มนุษย์มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นและทุกข์ที่มาเกิดกับตัวเรานั้นก็เป็นทุกข์ที่เห็นชัดเห็นมีความรู้สึกเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่ามันทรมานมันเกิดความรู้สึกอึดอัดเพราะไอ้ต้นเหตุทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะเราประมาทพลาดพลั้งเราทำอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปเพื่อตัวเราไม่มีการที่จะคลายออกจากการยึดมั่นถือมั่นไม่มีการคลายออกที่จะหนีออกจากกามคุณทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นนั้นว่าสิ่งที่เราเข้าไปหลงไหลก็กลับมาทำร้ายทำลายเรา วันนี้เราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติจึงต้องเห็นตามความเป็นจริงว่า เราจะต้องเป็นคนคอยระมัดระวังรู้ตามความเป็นจริงโลกนี้เป็นโลกทดสอบโลกนี้เป็นโลกมายาการที่เราจะกระทบกับอารมณ์ใดๆก็ตามจะต้องทำอารมณ์นั้นให้เป็นปัญญาญาณให้เกิดความเป็นกุศลให้เกิดความสงบสุขุมรอบคอบให้เข้าใจสภาวะอันตามความเกิดตามความเป็นจริงเพื่อที่จะทำให้เรานั้น ได้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามคำสอนของพระพุทธองค์เมื่อเรามีความคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นคลายออกจากความรักโลภโกรธหลง กลัวทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความเบาสบายและเป็นผู้ที่ไม่สร้างเวรสร้างกรรมและเป็นผู้ที่กำลังกำจัดอาสวะกิเลสเป็นผู้ที่กำลังจะเดินเข้าสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นเพราะฉะนั้นการระมัดระวังของ เราในทุกอิริยาบถทุกการกระทำทุกคำพูดทุกความคิดก็จะต้องเป็นไปเพื่อกุศลอันสูงสุดเพราะฉะนั้นวันพระทุกวันนั้นควรจะเป็นวันที่ตรวจสอบพิจารณาตามความเป็นจริงว่า เรานั้น มีการพัฒนาการไปในทิศทางไหนดีขึ้นหรือเลวลงหรือเสมอตัวถ้าเผื่อว่าเสมอตัวก็ถือว่าตกต่ำลงถ้าเลวลงก็ยิ่งร้ายกัน ร้ายขึ้นกว่าเดิมอีกเราต้องมีการพัฒนาจะต้องกลายเป็นคนมีความสุขุมรอบคอบเป็นผู้ที่สร้างแต่กุศลไม่สร้างแต่บาปไม่ใช่บาปที่จะต้องไปทำเกิดจากกระทบคนอื่นบางทีบาปที่ทำนั้นทำกับตัวเองก็คือทำให้ตัวเองทุกข์ทำให้ตัวเองอึดอัดทำให้ตัวเองทรมานทำให้ตัวเองนั่นเศร้าสร้อยเหงาหงอยทำให้ตัวเองนั้นตรอมอกตรอมใจนี่ก็คือการทำบาปให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นกับใครกับคนภายนอกกับคนภายในก็ต้องทำใจของเราให้เป็นอุเบกขาเป็นกลางทำใจของเราให้รู้ตามความเป็นจริงและเราจะต้องเป็นคนมีสติเข้าใจทุกสถานการณ์สุดท้ายก็จะต้องเป็นผู้มีปัญญาแล้วก็จะได้ทบทวนการประพฤติปฏิบัติมาในตลอดเวลาว่ามันมีความก้าวหน้าอย่างไรถ้ามีความก้าวหน้าก็จะต้องรักษาความก้าวหน้านั้นวิธีการนั้นความ การประพฤติปฏิบัติในแนวนั้นให้อยู่มั่นคงถาวรและถ้าหาอะไรที่มันพัฒนาการขึ้นได้ก็ควรจะพัฒนาไปอะไรที่ทำไปแล้วเกิดความตกต่ำในจิตใจท้อแท้ท้อถอยเกิดความเบื่อหน่ายก็ต้องคอยกำจัดอย่าให้เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นผู้ที่รู้ตามความเป็นจริงธรรมานุปัสสนาก็เป็นธรรมที่จะพิจารณาเรื่องของความสำเร็จในการฆ่ากิเลสนี่คือโพชฌงค์ทั้งเจ็ดและก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงของอุปสรรคที่จะมาขัดขวางเราก็คือนิวรณ์ห้าและก็เข้าไปรู้ตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่เข้าไปรู้ตามความเป็นจริงว่าธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ตั้งอยู่ในขันธ์ห้าตั้งอยู่ในรูปในนามซึ่งมีแต่ความทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นถ้าจะดับทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าในรูปนามก็จะกลายเป็นผู้ที่ชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยปริยาย ก็สุดท้ายขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์เป็นผู้สามารถพัฒนาการเป็นผู้มีสติปัญญาอันแหลมคมรู้เท่าทันเหตุการณ์ในฉับพลันทันทีอย่าปล่อยให้กิเลสความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นแล้วก็ไปตามรู้ไปตามกำจัดนั่นก็แปลว่าภัยก็เข้ามาถึงตัวแล้วถึงจะได้ตามกำจัดควรที่จะป้องกันไม่ให้เข้ามาถึงตัวให้ดับให้ หมดให้จบสิ้นลงก่อนที่จะมาถึงตัวถึงใจนั่นจะกลายเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีอาวุธอันแหลมคมที่ไม่ปล่อยให้กิเลสและ มารทั้งหลายทั้งปวงฉวยโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในใจเราตั้งตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาทำอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ยกจิตขึ้นสู่อุเบกขาทำแต่สิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นประโยชน์เห็นคนอื่นเป็นสิ่งที่ น่าสงสารเป็นสิ่งที่เราควรจะช่วยเหลือเท่าที่ตนมีโอกาสเท่าที่ตนมีความสามารถจะช่วยเหลือกันได้ก็จะกลายเป็นผู้ที่ชนะการยึดมั่นถือมั่นในตัวเองทำลายสักกายทิฏฐิอย่างเด็ดขาดก็อานิสงส์ผลบุญแห่งการตั้งใจสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีปัญญาญาณอันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปกำจัดอาสวะกิเลสได้อย่างง่ายดายเป็นผู้ปิดประตูอบายภูมิได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ